หัวหน้าทำไมถึงชอบแย่งเครดิตลูกน้องจากประสบการณ์เนี่ย ก็คือหัวหน้ามีความกลัว กลัวอะไรรู้ไหมครับกลัวไม่มีคุณค่าแปลกนะครับพี่ชุหัวหน้าเนี่ยเวลาแย่งเครดิตลูกน้องแต่เวลาโดนผู้บริหารบ่นโดนบอร์ดแก้งานลงมาเนี่ยไม่บอกว่าตัวเองคิดนะ
นอกจากคุณใช้หัวในการทำงานคือหัวสมองแล้วอ่ะจงใช้หัวใจในการทำงาน คิดถึงใจเขาใจเรา น้องก็คนเราก็คน
ครับ
เราเองถ้าเราทำงานแล้วไม่มีคนเห็นความสำคัญของเราเราก็คงเสียใจเนาะ
จับเข่าเม้าท์นาย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับเข่าเม้าท์นายนะครับอาจารย์บีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชูค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับในสายที่2ของเราเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
โอ้น้องเสียงนุ่มจัง
ชื่อปอนครับ
ปอนนะครับน้องปอนทำงานอยู่อุตสาหกรรมอะไรครับ
ครับตอนนี้ทำงานเป็นตำแหน่ง BD Business Development นะครับ
อ๋อ
ให้กับ Food Retail
ครับโอเคปอนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ผมอายุ 27 ปีครับ
27 ปีนะครับเป็น BD อยู่ที่ Food Retail นะครับวันนี้ปอนมีอะไรอยากจะถามพี่ทั้งสองครับ
ครับก็ผมจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องหัวหน้างานนะครับคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับก็คือแบบคือผมอะมีหัวหน้างานสองคน คือคนหนึ่งครับจะเป็นหัวหน้าที่เป็นคนคุมทีมกับอีกคนจะเป็นหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าทางบอร์ดผู้บริหารนะครับ
อืม
ซึ่งคนที่ผมมีปัญหาด้วยก็คือเรื่องคนที่เป็นหัวหน้าทีม ก็ด้วยความที่แบบงานผมอะครับส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับการเสนอไอเดียการคิดค้นไอเดียใหม่ๆการคิดกลยุทธ์เพื่อแบบ support นโยบายของบริษัทนะครับอย่างเช่นแบบการเพิ่มยอดขายอะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งผมก็จะรายงานให้กับหัวหน้าทีมโดยตรง คือในส่วนเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเราคิดค้นกลยุทธ์แล้วเรา report กับหัวหน้าทีมแล้วหัวหน้าทีมก็เอาแบบไฟล์งานของเราไปใช้บ้างอย่างเงี้ยครับไม่ได้ติดปัญหาอะไร
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยคือแบบ สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือตอนที่แบบผมมีโอกาสได้เข้าประชุมบอร์ดผู้บริหารนะครับถ้าผมมารู้ว่าไอ้ไฟล์งานที่ผมกับทีมงานเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเนี่ยครับมันถูกเอาไปใช้แบบ100%โดยหัวหน้างานอะ
อืม
โดยที่แบบ เขาไม่ได้ให้เครดิตเราอะไรเงี้ยครับคือตอน present ไม่ได้พูดถึงแบบเจ้าของผลงานหรือว่าขอบคุณทีมงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
รู้สึกเหมือนว่าเป็นการแบบ take credit เข้าตัวเอง100%อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
ในหลายๆครั้งก็แบบเขาจะมีคำพูดประมาณว่าแบบผลงานเนี่ยมันเกิดมาจากความคิดของเขานะเขาเป็นคนแบบ ให้ไอเดียน้องๆไป research ข้อมูลมาเพื่อมันถึงเกิดเป็นโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาได้ครับ ผมก็เลยแบบค่อนข้างหนักใจว่าแบบเราทำงานเนาะแต่ว่าทำไมแบบเครดิตแม่งไปถูก
อืม
อื
take เครดิตไปอย่างเงี้ยครับ
ม ครับ
ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเขาจะมีแบบคอมเมนต์จากหัวหน้างานอีกคนหนึ่งนะครับให้แบบพวกผมมาไปทำต่อซึ่งหัวหน้าทีมคนนี้ครับก็โยนงานคนนี้มาให้ผมอีกทีหนึ่งผมก็เลยอยากจะถามพี่ๆว่าแบบ
อืม
เราควรทำไงต่อไปดีครับคือแบบควรจะตั้งใจทำงานต่อไปดีหรือว่า ควรจะปล่อยให้หัวหน้างานเขาคิดงานเองบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มาปรึกษาประมาณนี้ครับ
โดนหัวหน้าแย่งเครดิตครับพี่ชุปัดหน้าเขต
หัวหน้าเป็นเบเกอรี่หัวหน้าชอบปาด
อาจารย์แนะนำว่าถ้าปอนอยากเป็นคนที่มีเครดิตแนะนำให้ติดต่อธนาคารนะครับ ขอบัตรเครดิตเนี่ยปอนจะเป็นคนที่มีเครดิตทันทีนะครับหยอกหยอกหยอกนะครับปอนก็เรียกว่าเป็นปัญหาคลาสสิกเนาะแปลกนะครับพี่ชูหัวหน้าเนี่ยเวลาแย่งเครดิตน้องแต่เวลาโดนผู้บริหารบ่นโดนบอร์ดแก้งานลงมาเนี่ยไม่บอกว่าตัวเองคิดนะบอกว่าน้องๆคิดเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
น้องๆทำงานก็น่าเห็นใจแล้วก็น่าเห็นใจมากๆนะครับเนาะ
ค่ะ อืม
ก็สำหรับอาจารย์นะครับก็อยากจะแชร์ว่าแบบนี้นะครับก็คือหัวหน้าทำไมถึงชอบแย่งเครดิตลูกน้องจากประสบการณ์เนี่ย ก็คือหัวหน้ามีความกลัว กลัวอะไรรู้ไหมครับกลัวไม่มีคุณค่าเพราะหัวหน้าเนี่ยอย่างที่ตะกี้ปอนบอกมาเนี่ยครับมันก็คือจะเป็นหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมเนาะถ้าสมมติว่าวันนี้บอกว่าเขานำเสนอผลงานแล้วบอกเป็นเครดิตน้องๆเป็นลูกทีมผมคิดมาเนี่ย
อืม
หลายๆครั้งเข้าเนี่ยบอร์ดเขาบอกเอ๊ะแล้วมีแกอยู่ทำไม แกเป็นข้อกลางนี่ทำไมใช่ไหมมันก็เอาน้องแกคนหนึ่งที่มันคิดเก่งๆอย่างปอนขึ้นไปประชุมในบอร์ดเลยใช่ไหมครับมันก็เป็นการบายพาสคุณค่าของเขาทำให้คนกลุ่มนี้ครับเริ่มมีความกลัวว่าอ้าวถ้าฉันบอกเป็นคนนี้ทำนั้นแล้วตัวฉันล่ะ
อืม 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 อืม
contribute value อะไรให้กับองค์กรนะครับเนาะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยทีนี้สำหรับคนที่เป็นหัวหน้าแล้วฟังดูรายการนี้อยู่แล้วคิดอย่างนี้อยู่อาจารย์ก็อยากจะให้แง่คิดว่าสิ่งที่หัวหน้าเนี่ยจะ add on ต่อยอดจากน้องๆเนี่ยสองอย่างก็คือเรื่องกลยุทธ์กับเรื่องคนให้คุณเนี่ยทำในด้านที่ไม่ทับกับลูกน้องในด้านกลยุทธ์เนี่ยคุณเป็นคนที่ได้ฟัง
อืม
วิสัยทัศน์
ค่ะ
vision mission กับผู้บริหารเนาะแล้วก็เอาวิสัยทัศน์ตรงนั้นนะครับมาแตกย่อยเป็น execution plan
อืม
นะเพื่อจะสื่อสารกับน้องๆใช่ไหมครับทั้งในแผนกและข้ามแผนกเนาะฉะนั้นนี่คือ
อืม
value ของคุณอันที่2ครับสิ่งที่คุณจะต้องเก่งกว่าน้องๆเนี่ยก็คือเรื่องของคน นะครับ
อืม
เพราะว่าน้องๆยิ่งวันเขาจะเก่งเรื่อง technical skill มากนะเรื่องไอ้เทคโนโลยีต่างๆหรือ technical skill อะทุกๆวันเขาจะยิ่งเก่งขึ้นกับเราโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่คนทำงานอย่างน้องปอนนะอายุ17เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าแบบการเข้าถึงเทคโนโลยีการเข้าถึงข้อมูลเป็น global citizen นะเนี่ยเราจะเข้าถึงข้อมูลได้ดีมากๆฉะนั้นหัวหน้าอย่าไปแข่งกับน้องเรื่องนี้ครับแข่งให้ตายคุณก็สู้เขาไม่ได้
อืม
แต่คุณให้เก่งเรื่องคนและเก่งเรื่องกลยุทธ์นะครับแล้วคุณจะเป็นแบบว่าคุณจะ
อืม
add value ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งที่คุณจะพอช่วยได้คือเป็นนักเปิดประตูครับเวลาทำงานน้องๆก็ทำงานก็จะแบบมีว่าเฮ้ยเขาประสานกับแผนกนี้ไม่ได้ขอความร่วมมือแล้วเนี่ยตอนในที่ประชุมนะครับก็จะแบบโอ้ยได้เลยคนนี้แย่งกันเอาหน้าผู้บริหารเหมือนกันแต่พอไปทำจริงเนี่ยน้องไป
อืม
execution จริงๆเนี่ยน้องก็จะติดตรงนั้นแผนกนั้นไม่ให้ความร่วมมือแผนกนี้ไม่ response คุณมีหน้าที่เป็นคนเคาะประตูแล้วก็เปิดประตูให้น้องเขาสามารถทำงานได้ถ้าคุณทำ 2-3 อย่างนี้ได้เนี่ยคุณก็จะแบบมี value กับน้องๆไม่ต้องไปปาดหน้าเค้กน้องๆครับ
ค่ะ อืม
ชูมีมุมมองเสริมในมุมของน้อง
ก็จริงๆแล้วพี่อยากบอกน้องปอนก่อนเลยอะนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอให้มีความภูมิใจในตัวเอง
ครับ
อย่า discredit หรือ devalue ตัวเองอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งเพราะคำถามของน้องปอนคือว่าผมควรจะทำต่อหรือผมควรจะปล่อยลอยแพหัวหน้าเราพี่ชูคิดว่าหนึ่งเลยคือจงภูมิใจนะคะแล้วก็ชื่นชมในความสำเร็จที่เราได้ทำนะคะแล้วก็พัฒนางานของเราไปต่อเนื่องค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วคนที่จะเติบโตมันเติบโตจากการทำงานของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่พี่ชูคิดว่าให้
ครับ
keep value ของตัวเราเอง อย่า devalue ของตัวเองโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับ
เพราะพี่ชูเชื่อว่าผู้ใหญ่เขามองออก ผู้ใหญ่ที่อยู่สูงขึ้นไปเขามีเวในการที่เขาจะเสาะหาและหาข้อมูลแล้วค่ะ
ครับ
คราวนี้ในการแก้ปัญหาล่ะเนาะมันไม่ใช่ว่าแบบพี่ชูบอกโอ้ให้เราทำใจแล้วไม่ใช่ แต่ว่าเราควรจะหาวิธีการหรือกลยุทธ์ใหม่ๆ ในการที่เราจะทำงานกับหัวหน้างาน
ครับ
เช่นแทนที่เราจะปล่อยให้ความรู้สึกแบบนี้มันกัดกินความภูมิใจความสุขในการทำงานของเราพี่ชูว่าเราหาวิธีการใหม่ไหมเช่นเราก็พูดคุยกับหัวหน้าเราเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเป็นคน present งานเนี่ยแล้วหนึ่งเลยคือขอบคุณหัวหน้านะที่พาเราเข้าไปนั่งในที่ประชุมที่มีผู้ใหญ่อยู่ แต่จะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าพี่เนี่ยให้ผมซึ่งเป็นคนที่ present งานเนี่ยเป็นคนที่ทำงานมา เป็นคนได้นำเสนอแล้วพี่ทำหน้าที่เหมือนเป็นลมใต้ปีกให้พวกผม
อืม
คอยใส่ไอเดียที่มัน elevate ให้มูลค่าชิ้นงานของทีมงานเราเนี่ยมันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น อาจจะดีกว่าไหม
ครับ
ดีกว่าพี่มาลงในเชิงของอะไรที่มันเป็น detail มากๆขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยดูเป็นทีมมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้ว value added ที่พี่ทำให้พวกผมคือทำให้มองเห็นเลยว่าพี่ให้โอกาสพวกผมในการพัฒนาขณะเดียวกันผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ด้วยในมิติหรือมุมมองที่อยู่ที่ประชุม
อืม
พี่อยากแนะนำว่าคือเราไม่ต้องไปเสียใจแต่เราหาวิธีการในการบริหารให้มันดีขึ้นในมิติตรงนั้น
ครับ
ขณะเดียวกันพี่ชูคิดว่าในมุมของหัวหน้าเองเนี่ยเราเองก็คงจะต้องมองนะคะว่า 1. การให้เครดิตน้องเนี่ยมันเป็นการสร้าง sense of trust
ครับ
นะคะมันเป็นการสร้างความรู้สึกเชื่อใจเชื่อมั่น เพราะว่าขนาดงานของน้องคุณยังไม่ให้เครดิตเนี่ยพี่ว่าต่อไปมันความเชื่อใจมันจะหายไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วเราต้องมองว่าการที่เรามีลูกน้องเก่งเราสบายหรือเปล่า
ครับ จริงครับพี่จริง
เราสบายกว่าไหมเพราะยังไงแล้วการที่เราขึ้นมาจนถึงจุดตรงนี้มันต้องมีบางอย่างสิที่เรามีเหนือน้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ความแข็งแรงหรือความเก่งของเราในมิติที่เรามีเหนือน้องสร้างน้องให้ขึ้นมาแล้วเราก็สร้างตัวเองให้ต่อยอดขึ้นไป การที่เรามัวแต่กังวลกับสิ่งที่เราไม่เก่งอาจจะไม่ใช่การที่เราสามารถหาทีมงานที่มีความเก่งในมิติที่เราไม่เก่งแล้วช่วยทำให้ทีมทั้งทีมมันเก่งขึ้นพี่ว่านั้นเป็นความสวยงามของการสร้างทีม นะคะแล้วก็เป็นหัวหน้านะชื่อมันบอกคือหัวและหน้า
อืม
แต่เวลาพี่ชูพูดนะพี่ชูบอกว่านอกจากคุณใช้หัวในการทำงานคือหัวสมองแล้วอ่ะจงใช้หัวใจในการทำงาน คิดถึงใจเขาใจเราน้องก็คนเราก็คนเราเองถ้าเราทำงานแล้วไม่มีคนเห็นความสำคัญของเราเราก็คงเสียใจเนาะ
ครับ ครับ
น้องก็เช่นเดียวกันเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราการให้เกียรติเขาอะคุณให้เกียรติเขาแค่10อะแต่ความรู้สึกเบ่งบานในจิตใจของน้องมันเกินเป็นร้อยเป็นพันอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
มีหัวแล้วมีหน้าหน้าของเราเนี่ยเอาไว้รับผิดมากกว่าเอาไว้รับชอบเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าหัวหน้าในมิติของพี่เวลาที่ลูกน้องทำผิดแล้วเราเอาหน้าเราไปรับเนี่ยคุณได้ทั้งใจคุณได้ทั้งเครดิตจากลูกน้องขณะเดียวกันคุณได้แสดงถึงความเป็น leadership ของคุณในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยซ้ำถูกไหมคะแต่ในมุมนึงพี่ชูก็ต้องถามน้องปอนเหมือนกันว่าเวลาที่พี่เขาไม่ได้พูดถึงเราในที่ประชุม
ครับ
เวลาเขากลับมา acknowledge เราไหมหรือเวลาที่เขาดูแลเราในฐานะของการที่เราเป็นทีมงาน
ครับ
เขาดูแลเราไหมอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะต้องมองในหลายๆมิติเนาะอันเนี้ยพี่ชูว่าเรามองให้มันเป็นทั้งเหรียญด้านหน้าและเหรียญด้านหลังนะคะมันก็จะมีหลายๆมิติที่เราสามารถทำงานร่วมกัน
ครับ ครับโหเยี่ยมเลยครับขออนุญาตเสริมให้น้องปอนนะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยถึงแม้เราเป็นลูกน้องครับเราอวยยศหัวหน้าก่อนเลยครับเคล็ดลับของอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นสมมติน้องได้มีโอกาสไปนำเสนอในบอร์ดใช่ไหมครับแล้วน้อง present จบเนี่ยน้องอวยยศหัวหน้าน้องเลยครับว่าโปรเจกต์นี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ได้ไอเดียมาจากพี่สมชาย วันนี้ขอบคุณพี่สมชายมากนะครับเนี่ยเมื่อพี่จุ๊บเราอวยยศก่อนเลยบอกเฮ้ยอะไรพี่อะไรอาจารย์ ผมเป็นลูกน้องนะต้องไปชมหัวหน้าให้กับผู้บริหารฟังบอกอันนี้มันเป็นเรื่อง maturity เลยครับถ้าน้องอวยยศหัวหน้าได้ก่อนแสดงว่าวุฒิภาวะเราใหญ่กว่าหัวหน้านะและเชื่อหลักการหนึ่งครับเป็นจิตวิทยาของมนุษย์คือเมื่อไหร่ที่เขาถูกชมก่อนและถ้าเขาแบบใน meeting ต่อไปในการประชุมครั้งต่อไปอ่ะเขายังใจแข็งไม่ชมเราอีกเนี่ยหัวหน้าคุณใจแข็งมากเลยนะ
ไม่มีมารยาทค่ะ
ไม่มีมารยาทค่ะเราอวยยศเขาก่อนเลยค่ะใช่ไหมพอเมื่อไหร่ที่เขาได้รับเนี่ยเขาก็จะส่งต่อพอเราเริ่มอวยยศหัวหน้าหัวหน้าโอ้โอเคโปรเจกต์เนี้ยครับจริงๆก็ต้องให้เครดิตน้องปอนนะครับที่แบบช่วยผมตรงนี้ตรงนู้นนะอวยยศกันไปอวยยศกันมาเหมือนปาดอกไม้ใส่กันนะครับน้องผมว่าไม่จำเป็นต้องให้ผู้ใหญ่เริ่มก่อนเราเริ่มก่อนเลยก็ได้นะครับเนาะแม้ว่าเขาจะเกริ่นเล็กน้อยอาจารย์ว่าถ้าตรงนี้เราเริ่มก่อนก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเช่นกันครับหัวหน้าที่คุณดูรายการนี้อยู่อะผมเชื่อว่าหัวหน้าหลายคนรู้สึกว่าทำไมงานมันยุ่งจังเรื่องหลายอย่างเรื่องบริหารจัดการก็ต้องหลายสิ่งถ้าคุณอยากมีลูกน้องเก่งและทำงานให้คุณแบบวัวตายควายล้มประโยคนึงที่คุณจะต้องละเมอติดปากเลยก็คือว่าโปรเจกต์เนี่ยผมขออนุญาตยกเครดิตให้กับน้องท่านนี้น้องทีมนี้ถ้าคุณเป็นหัวหน้าที่แบบพูดประโยคนี้ออกจากปากได้นะครับนะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าลูกน้องคุณเนี่ยทำงานสู้ตายถวายชีวิตนะครับแล้วพอแบบโอ้เป็นไอเดียของคนนี้เป็น
ถ้าถามพี่ก็เรียกไม่มีมารยาท ค่ะ อืม อืม
contribution ของคนนี้นะครับแบบคุณก็แค่แบบว่าแค่ไปรับ opportunity ใหม่ๆเข้ามาแล้วมีคนที่แบบว่าเขาอยากจะแบบกระเฮี้ยนกระหือรือทำงานให้คุณน่ะผมว่านี่คือเคล็ดลับของ
อืม
leader ยุคใหม่นะครับนะ
อืมค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องปอนพอได้ไอเดียไหมครับ
ได้ไอเดียเยอะเลยครับผมขอบคุณมากนะครับผมได้มองในมุมมองของหัวหน้าแล้วก็ได้ไอเดียไปต่อยอดในมุมมองของตัวเองแล้วก็เข้าใจหลายๆเรื่องมากขึ้นแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณน้องปอนนะครับโชคดีที่ยังมีหัวหน้านะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ลองเอาสิ่งที่พี่ๆนะคะเล่าให้ฟังลองไปลองปรับใช้ดูนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะความดีอยู่กับเราไม่มีทางไปไหน ค่ะ
ขอบคุณนะครับปอนโชคดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็น่าจะพอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราคุยกันนะคะกับทางน้องปอนก็ฝากไว้นะคะเป็นหัวหน้าต้องมีทั้งหัวและมีทั้งหน้า นะคะหวังว่ารู้แบบนี้แล้วก็เอาเทคนิคกลับไปปรับใช้กันนะคะเพราะว่าจับเข่าเม้าท์นายค่ะคือ guideline สำหรับหัวหน้าที่จะพาลูกน้องไปสู่ความสำเร็จค่ะ วันนี้ก็น่าจะ ต้อง say goodbye กันแล้วเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันกับน้องๆที่โทรเข้ามาคุยกับเราค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่เป็นหัวหน้าหรือลูกน้องนะครับที่รับชมรายการนี้แล้วเนี่ยอยากจะมีคำถามถามเราทั้งสองคนนะครับก็สามารถฝากคำถามมาได้ช่องทางแฟนเพจ Beyondtraining TH นะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับจะเป็นคำถามเรื่องการทำงานหัวหน้าลูกน้องยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าคิดว่าอยากทำให้การทำงานของเรามีความสุขมากขึ้นนะครับตามคอนเซปต์รายการจับเข่าเม้าท์นายก็ฝากคำถามมาได้เลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการนี้นะครับในช่องทาง YouTube นะครับทาง YouTube Channel Beyondtraining นะครับหรือว่าในช่องทาง TikTok นะครับเราก็จะตัดเป็นตอนสั้นๆไฮไลท์เนี่ยเพื่อให้เราได้รับชมกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการมีหัวหน้าและก็ลูกน้องที่ดีนะครับขอบคุณครับ
จับเข่าเม้าท์นาย